สวัสดีครับพบกับช่องทีเด็ดบอลชุด เราจะมาแจกทีเด็ดใหม่ๆ วิเคราะห์ทุกวันวันละ 4 คู่ และถ้าหากเพื่อนๆไม่อยากพลาดทีเด็ดจากช่องของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ทีเด็ดบอลชุดวันนี้คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างเรียโอเบโดเปิดบ้านรับการมาเยือนของมาลากาคืนวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 เวลาเที่ยงคืน เรียโอเบโดสำหรับผลงานนัดล่าสุดที่ลงสนาม คือเกมที่เปิดบ้านเอาชนะซาบาเดลมาที่สกอร์ 2-1 ส่งผลให้ฟอร์มการออกสตาร์ท 38 นัดแรกในฤดูกาลนี้ สามารถชนะคู่แข่งมาได้ 10 นัด เสมอ 17 และแพ้ไป 11 นัด เก็บแต้มมาได้ทั้งหมด 47 คะแนน และรั้งอันดับที่ 13 ของตาราง ส่วนผลงานในบ้าน 5 นัดหลังสุด ชนะคู่แข่งมาได้แค่ 1 นัด เสมอ 2 และแพ้ไป 2 นัด มาทางฝั่งมาลาก้าสำหรับผลงานนัดล่าสุดที่ลงสนาม คือเกมที่เปิดบ้านเสมอกับมายอก้ามาที่สกอร์ 1-1 ส่งผลให้ฟอร์ม 38 นัดแรกของฤดูกาลนี้ สามารถคว้าชัยเหนือทีมคู่แข่งไปได้ 13 นัด เสมอ 11 และแพ้ไป 14 นัด เก็บแต้มมาได้ 50 คะแนน และรั้งอันดับที่ 11 ของตาราง ส่วนผลงานนอกบ้าน 5 นัดหลังสุด ชนะคู่แข่งมาได้แค่ 2 นัด เสมอ 2 และแพ้ไป 1 นัด สำหรับทัศนะเกมนี้ทีมเจ้าบ้านโอเบียโดก็ยังทำได้ตามมาตรฐานของทีม เพราะยังสามารถเก็บชัยชนะสลับกับเสมอมาได้เป็นส่วนใหญ่ ส่วนทางฝั่งมาลาก้าไม่ชนะในลีกมา 4 เกมติด แบ่งเป็นเสมอ 2 นัด และแพ้ไป 2 นัด และเกมนี้ราคาเปิดมาให้เรียโอเบโดต่อปปมองว่า นัดล่าสุดของโอเบียโดได้เล่นในบ้าน และสามารถชนะคู่แข่งมาได้ และเกมนี้ก็ยังได้ลงเตะในถิ่นต่อเนื่อง และเจอกับทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากอย่างมาลาก้า ที่พักหลังยังหาชัยชนะได้ยาก ก็น่าจะทำให้เจ้าบ้านมีลุ้นที่จะเก็บชัยไปได้อีกเกมแน่นอน ฟันธงเกมนี้เรียโอเบโด สกอร์ที่คาดเรียโอเบโด 2 มาลาก้า 1 มาต่อกันคู่ที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างคิโรนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งกีคอนคืนวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 เวลาตี 2 คิโรนาสำหรับผลงานของทีมหลังจากออกสตาร์ทมาแล้วทั้งหมด 38 นัด สามารถชนะทีมคู่แข่งได้ 17 นัด เสมอ 10 และแพ้ไป 11 นัด เก็บแต้มมาได้ทั้งหมด 61 คะแนน และรั้งอันดับที่ 6 ของตาราง ส่วนฟอร์มนัดล่าสุดที่ลงสนาม คือเกมที่บุกไปเอาชนะโลโกรนเยสมาที่สกอร์ 4-1 ส่วนผลงานในบ้าน 5 นัดหลังสุด ชนะคู่แข่งมาได้ 4 และแพ้ไป 1 นัด มาทางฝั่งสปอร์ติ้งกีคอนสำหรับผลงานล่าสุดในลีกคือเกมที่เปิดบ้านเอาชนะลูโก้มาได้ที่สกอร์ 1-0 ทำให้ฟอร์ม 38 นัดแรกในฤดูกาลนี้ พวกเขาเอาชนะคู่แข่งได้ 16 นัด เสมอ 13 และแพ้ไป 9 นัด เก็บแต้มมาได้ทั้งหมด 61 คะแนน และรั้งอันดับที่ 5 ของตาราง ส่วนผลงานนอกบ้าน 5 นัดหลังสุด ชนะคู่แข่งมาได้ 1 นัด เสมอ 3 และแพ้ไป 1 นัด สำหรับทัศนะเกมนี้ทีมเจ้าบ้านคิโรนาฟอร์มดีมากในตอนนี้ โดยการชนะรวดมา 4 นัดติดต่อกัน เกมรุกยิงได้ 9 ประตู และเสียไปแค่ลูกเดียวเท่านั้น ส่วนทางฝั่งสปอร์ติ้งกีคอนไม่แพ้มาใน 3 นัดหลังสุด แต่ก็ยิงได้แค่ประตูเดียวเท่านั้น และเกมนี้เรราคาเปิดมาให้คิโรนาต่อปปมองว่า แม้ว่าเจ้าบ้านคิโรนาจะมีชื่อชั้นที่ไม่ได้เหนือกว่าสปอร์ติ้งกีคอน แต่จากการที่พวกเขาคว้าชัยมาได้ถึง 4 นัดติด และยิงประตูคู่แข่งมาได้ค่อนข้างเยอะ แถมผลงานในบ้านก็ยังยอดเยี่ยม เกมนี้จึงมีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะมากกว่าทีมเยือนแน่นอน ฟันธงเกมนี้คิโรนาสกอร์ที่คาดคิโรนา2 สปอร์ติ้งกีคอน 0 มาต่อกันคู่ที่ 3 เป็นการพบกันระหว่างบอร์นมัธเปิดบ้านรับกันมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด คืนวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 เวลาเที่ยงคืน บอร์นมัธของโจนาธานวูดเกตพาทีมจบอันดับที่ 6 สำหรับฤดูกาลนี้ ส่วนผลงานนัดสุดท้ายในลีกที่ลงสนาม คือเกมที่เปิดบ้านแพ้กับสโต๊กซิตี้มาที่สกอร์ 0-2 และสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนเกมเพลย์ออฟเลื่อนชั้นนัดแรกวันนี้ จะขาดแค่ลูวิสคุกที่บาดเจ็บอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้น ส่วนรายสำคัญทั้งจูเนียร์สตานิสลาฟ อานาลคูเนเฟล และโดมินิกโซลังเก้ก็พร้อมลงล่าตะข่ายเหมือนเดิม มาทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์พาทีมจบอันดับที่ 3 ในฤดูกาลนี้ ส่วนผลงานนัดสุดท้ายในลีกที่ลงสนาม คือเกมที่บุกไปเอาชนะบริสตอลซิตี้มาที่สกอร์ 1-3 และสำหรับสภาพความพร้อมของทีม ก่อนเกมเพลย์ออฟนัดแรกคืนนี้ จะหมดสิทธิ์ใช้งาน 2 นักเตะแนวรับอย่างเฮนริก ดาวสกอตและริโก้เฮนรี่พร้อมด้วยมิดฟิลด์อย่างจอสเดซินวาที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมด ส่วนนักเตะในแผงเกมรุกก็ไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บแม้แต่รายเดียว สำหรับทัศนะเกมนี้ทีมเจ้าบ้านบอร์นมัธพวกเขาแพ้คู่แข่งมาใน 3 เกมสุดท้ายของฤดูกาลแถมยิงไม่ได้แม้แต่ประตูเดียว ส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดผลงานดีกว่าเพราะชนะรวดมา 4 นัดติดต่อกันก่อนจบฤดูกาลนี้ และเกมนี้ราคาเปิดมาที่เสมอมองว่าการเจอกันในลีกซีซั่นนี้ทั้ง 2 นัดก็เป็นทางเบรนท์ฟอร์ดที่เอาชนะบอร์นมัธไปได้ทั้งเหย้าและเยือน และผลงานในช่วงท้ายฤดูกาลทีมเยือนก็ทำได้ดีกว่ามาก เพราะฉะนั้นแล้วเรทเปิดมาแค่เสมอ อยู่เบรนท์ฟอร์ดมีโอกาสชนะมากกว่าแน่นอน ฟันธงเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดสกอร์ที่คาดบอร์นมัธ 1 เบรนท์ฟอร์ด 2 มาต่อกันที่คู่สุดท้ายเป็นการพบกันระหว่างบาร์นสลีย์เปิดบ้านรับกันมาเยือนของสวอนซีคืนวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 เวลาตี 2 บาร์นสลีย์ของวาเลเรียง อิสมาเอลพาทีมจบอันดับที่ 5 สำหรับฤดูกาลนี้ ส่วนผลงานนัดสุดท้ายในลีกที่ลงสนาม คือเกมที่เปิดบ้านเสมอกับนอริชซิตี้มาที่สกอร์ 2-2 และสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนเกมเพลย์ออฟเลื่อนชั้นนัดแรกคืนนี้ จะขาดแค่เฮอร์บี้เคนนักเตะกองกลางที่บาดเจ็บอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้น ส่วนรายสำคัญทั้งแมทธิวเอลแอนเดอร์สัน คาลัมสไตน์ คาลัมบริเทน และคาลลี่วูดโรก็พร้อมลงสนามเหมือนเดิม มาทางฝั่งสวอนซีของสตีฟคูเปอร์จบอันดับที่ 4 สำหรับฤดูกาลนี้ ส่วนผลงานนัดสุดท้ายในลีกที่ลงสนาม คือเกมที่บุกไปแพ้กับวัตฟอร์ดมาที่สกอร์ 2-0 และสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนเกมเพลย์ออฟนัดแรกคืนนี้ จะหมดสิทธิ์ใช้งาน 2 นักเตะที่บาดเจ็บอยู่ทั้งนายทวารมือ 2 อย่างสตีเฟนเบนดาและกองหน้าสำรองอย่างจอร์แดนมอริสซึ่งก็ไม่ส่งผลต่อการจัดทีมของสตีฟคูเปอร์อยู่แล้ว โดยตัวหลักๆทั้งเฟรดดี้วูดแมน คอนเนอร์โรเบิร์ต จามาโล และอองเดอายิวก็ยังฟิตสมบูรณ์เหมือนเดิม สำหรับทัศนะเกมนี้ทีมเจ้าบ้านบาร์นสลีย์สถิติการเล่นในบ้านในช่วงก่อนจบซีซั่นก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะไร้พ่ายมา 3 เกมติด โดยชนะไป 2 นัดและเสมอ 1 นัด ส่วนทางฝั่งสวอนซีจบไม่ค่อยสวยในช่วงท้าย เพราะชนะคู่แข่งได้แค่นัดเดียวจาก 5 นัดหลังสุดเท่านั้น และเกมนี้ราคาเปิดมาให้บาร์นสลีย์ต่อปปมองว่า หากเทียบฟอร์มในช่วงท้ายฤดูกาลบาร์นสลีย์อาจจะทำได้ดีกว่า แต่การกลับมาเจอกับสวอนซีอีกครั้งในเกมนี้ไม่ง่ายที่จะเอาชนะได้ เพราะดูจากสถิติการเจอกันในฤดูกาลนี้ก็เป็นหงส์ขาวที่เอาชนะมาได้ทั้งไปและกลับ และจากสภาพทีมที่ยังดูสมบูรณ์ทำให้ยังมั่นใจว่านัดแรกของรอบเพลย์ออฟคืนนี้ ทีมเยือนสวอนซีซิตี้จะบุกมาเสมอออกไปได้เป็นอย่างน้อย ฟันธงเกมนี้สวอนซีซิตี้สกอร์ที่คาดบาร์นสลีย์ 1 สวอนซีซิตี้ 1 ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการวิเคราะห์จากทีเด็ดบอลชุด และอย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ